ณ ใจกลางเมืองนครศรีธรรมราช องค์พระบรมมหาธาตุเจดีย์ยังคงตั้งตระหง่านเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา สืบทอดความเชื่อมากว่าพันปี ทุกๆปีในช่วงเวลานี้เดือนสิบ ผู้คนจะพร้อมใจกัน หมับอาหารคาวหวานไปถวาย ณ พระบรมธาตุเจดีย์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เพราะความเชื่อกันว่า การได้มาทำบุญกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระบรมมหาธาตุในช่วงเดือนสิบ จะนำกุศลแรงกล้ากลับไปถึงบรรพบุรุษและเป็นสิริมงคลต่อครอบครัว และนี่คือเหตุผลที่ วัดพระบรมมหาธาตุเป็นหัวใจสำคัญของงานบุญสารทเดือนสิบ ไม่ใช่เพียงแค่งานบุญ แต่คือการเชื่อมโยงศรัทธา ความกตัญญู และมรดกทางจิตวิญญาณของชาวนครศรีธรรมราช แล้วคอยติดตามเรื่องราวเต็มๆของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทาง Touch ศรัทธา เร็วๆนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับ